ณแคว้นอันรุ่งเรืองแห่งหนึ่ง แคว้นนฤคามอันมั่งคั่ง ปกครองโดยเจ้ามหินทราและพระมเหสีสุรีรัตน์ พระมเหสีผู้ทรงธรรมได้ให้กำเนิดโอรสฝาแฝดในคืนเดือนมืด ขณะที่เด็กทั้งสองคลอดออกมา ก็ได้เกิดพายุใหญ่คืนนั้นเอง ฟ้าผ่าลงกลางบัลลังก์ทอง เสียงดังสนั่น เจ้าเมืองตกพระทัย จึงรีบเรียกโหรหลวงมาทำนาย โหรหลวงต่างปรึกษากัน ก่อนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า
โอรสทั้งสององค์มิได้เหมือนกันในชะตา หนึ่งในนั้นคือกาลกินีแห่งแผ่นดิน หากเติบโตในวังจะนำมาซึ่งสงคราม ความยากจนและทุกข์ยากแก่ราษฎร
เจ้าเมืองนิ่งไปนาน ไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าองค์ใดคือเงาแห่งหายนะ เพราะทั้งสองพระองค์ถือกำเนิดในเวลาไล่เลี่ยกัน แม้จะรักโอรสทั้งสองเท่าเทียม เจ้าเมืองก็ไม่อาจละเลยคำทำนาย เงาแห่งความกลัวคืบคลานในพระทัย จนวันหนึ่งพระองค์ตัดสินใจอันเด็ดขาด ทรงประกาศว่าจะเสี่ยงทายด้วยเคราะห์ โดยให้ข้าราชบริพารนำทารกทั้งสองขึ้นไปบนหลังคาวังและโยนลงมา หากองค์ใดยังมีชีวิต ถือว่าฟ้าประทานให้รอดจะเลี้ยงดูต่อไป ส่วนอีกองค์หากดับสิ้น ก็แปลว่าเป็นผู้กาลกินีตามคำทำนาย ข่าวนั้นทำให้ทั้งวังตกตะลึง พระมเหสีทรงร่ำไห้ ขอพระราชทานอภัยและทูลค้านอย่างสุดใจ แม้จะเชื่อคำทำนาย แต่การทอดทิ้งชีวิตลูกเช่นนั้น ย่อมแลกด้วยหัวใจของผู้เป็นแม่ พระนางทรงตรัส พลางกุมทารกทั้งสองไว้แนบอก และพระนางจึงเสนอทางเลือก
ที่เมืองของหม่อมฉัน มีนางพญางูขาวศักดิ์สิทธิ์ ผู้เป็นสัตว์ผู้รักษาสมดุลแห่งชะตา จงนำโอรสทั้งสองไปวางถวาย หากผู้ใดเป็นเคราะห์กรรมจริง นางพญาจะลงโทษเอง โดยมิให้ล่วงละเมิดผู้บริสุทธิ์
เจ้าเมืองนิ่งไปนาน ก่อนจะยอมรับทางออกนั้น เพราะอย่างน้อยที่สุด ก็ไม่ต้องฆ่าลูกด้วยพระหัตถ์ของตน รุ่งเช้าวันถัดมา ขบวนราชรถลับออกเดินทาง ไปยังถ้ำศักดิ์สิทธิ์กลางหุบเขา นางพญางูขาว ผู้เลื่องชื่อในตำนานกำลังรอรับคำเสี่ยงทายที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีก จากนั้น พระมเหสีส่งสารไปยังนางพญางูขาว ผู้ครองถ้ำศักดิ์สิทธิ์ในป่าลึก นางพญางูก็ไม่ได้ตอบกลับเป็นถ้อยคำ หากแต่ส่งสัญญาณด้วยหมอกขาวบางที่ลอยออกมาจากป่า ชวนให้น่าเกรงขามและลึกลับ เจ้าเมืองจึงทรงจัดขบวนอย่างเงียบงัน นำพระโอรสทั้งสองพระองค์ เดินทางลึกเข้าสู่ป่าอันไกลโพ้น เมื่อถึงหน้าถ้ำทุกคนต่างหยุดนิ่งตามธรรมเนียม ไม่มีใครเอ่ยคำ พระโอรสฝาแฝดถูกวางลงเคียงกันบนแผ่นศิลาเย็น พวกทหารลอบมองหน้ากันเงียบๆ ไม่มีใครกล้ากระพริบตา เมื่อฆ้องโบราณถูกตีขึ้นหนึ่งครั้ง เสียงสะท้อนดังกังวาน ดังสะกิดให้สิ่งมีชีวิตในเงามืดตื่นขึ้น นางพญางูขาว เคลื่อนตัวออกจากถ้ำช้าๆ ด้วยท่วงท่าที่น่าเกรงขาม ร่างนางครึ่งบนเป็นหญิงผิวขาวซีด ดวงตาสีเหลืองอำพันจับจ้องเยือกเย็น ผมยาวสยายปกบ่า ส่วนท่อนล่างเป็นลำงูขนาดใหญ่ สะท้อนแสงเงินวับวาว ข้าราชบริพารหลายคนถึงกับหน้าซีดตกใจ กำมือปิดปากแน่น เพื่อไม่ให้เสียงร้องหลุดรอดออกมา บางคนสั่นระริก ไม่กล้าสบตานาง นางพญางูไม่กล่าวสิ่งใด เพียงเลื้อยเข้าไปใกล้เด็กน้อยทั้งสอง เพ่งพินิจอย่างเงียบงัน ดวงตาเรืองรอง ไร้แววเมตตา ไร้แววโกรธเคือง แล้วทันใดนั้น นางหลับตา สูดลมหายใจแผ่วเบา ก่อนร่างงดงามนั้นจะค่อยๆ แปรเปลี่ยน และภายในพริบตา นางก็ค่อยๆ กลืนโอรสองค์หนึ่งลงไปอย่างช้าๆ ไม่มีเลือด ไม่มีเสียง ทุกอย่างสงบอย่างน่าประหลาด เมื่อพระโอรสองค์หนึ่งลับหายไปในท้องงู นางพญางูเพียงพยักหน้าเบาๆ เหมือนกล่าวว่าเสร็จสิ้น ก่อนจะหันหลังกลับเข้าไปในถ้ำ โดยไม่กล่าวถ้อยคำแม้แต่คำเดียว ขบวนเสด็จกลับพร้อมพระโอรสที่เหลือ โดยไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า เด็กที่เหลืออยู่คือผู้บริสุทธิ์ หรือเพียงแค่โชคดีที่ถูกเลือก ณ แคว้นนฤคาม ทารกเพียงหนึ่งองค์ในอ้อมแขนของพระมเหสี เจ้าเมืองทอดพระเนตรลูกน้อยที่เหลือรอดอยู่เนิ่นนาน ในดวงเนตรมีทั้งความรักและความเสียใจที่ไม่อาจกล่าวออกมา ในที่สุดพระองค์ก็ตัดสินพระทัย ตั้งพระนามโอรสองค์นั้นว่า เจ้าชายกวีภพ ซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นบทกลอนของแผ่นดิน เจ้าเมืองตรัสว่า
หากโชคชะตาบรรจงเลือกไว้แล้ว ก็จงให้เด็กผู้นี้เป็นผู้สร้างสิ่งงดงามแก่แผ่นดินที่เขารอดมาเพื่อมัน
แม้ในพระทัยลึกๆ จะทรงรู้ว่าทารกที่ถูกนางพญางูกลืนกินนั้น คือเลือดเนื้อเช่นเดียวกับเจ้าชายกวีภพ แต่พระองค์ก็เชื่อว่าดีกว่าปล่อยให้ลูกคนนั้นเติบโตมาเพื่อฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์อีกนับพัน หากลูกเราต้องตายเพียงหนึ่ง เพื่อให้ราษฎรอยู่รอดอีกหมื่นแสน ก็จงให้บาปนี้ตกแก่เราเถิด นับตั้งแต่นั้นมา เจ้าชายกวีภพจึงถูกเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมในวังหลวง ท่านเจ้าเมืองผู้เป็นบิดา แบกรับความผิดบาปในใจ ทรงทุ่มเทพระหฤทัยให้แก่โอรสผู้รอดชีวิต มิให้สิ่งใดขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าเจ้าชายต้องการสิ่งใด พระองค์ก็จัดถวายให้โดยไม่รีรอ เพราะเจ้าชายคือแก้วตาแห่งราชบัลลังก์ คือความหวังที่ถูกโอบอุ้มไว้แทนสิ่งที่สูญเสียไป หลังกลืนพระโอรสลงไป นางพญางูขาวก็กลับเข้าถ้ำเงียบๆ ใต้เงาหิน นางแปรกายกลับเป็นร่างครึ่งหญิงครึ่งงู จากนั้นจึงสำรอกร่างทารกน้อยออกมา เปียกชุ่ม แต่ยังมีลมหายใจ แท้จริง พระมเหสีได้ฝากสารลับให้นางพญา ไว้ชีวิตโอรสองค์หนึ่ง หากไม่ใช่กาลกินี นางพญางูจึงเลี้ยงดูเด็กน้อยนั้นไว้ในถ้ำ ลึกในหุบเขาอันเร้นลับ และตั้งชื่อให้เขาเหมือนคนธรรมดา คีรนัทแปลว่าผู้เกิดในภูผา การเวลาผ่านไป เด็กน้อยคีรนัทเติบโตใต้ร่มเงาป่าใหญ่ โดยมีหญิงชราคนหนึ่งเป็นผู้เลี้ยงดู แท้จริงแล้วคือนางพญางูขาวที่แปลงกายเป็นหญิงมนุษย์เพื่อเลี้ยงเด็กผู้นี้ราวกับเป็นบุตรแท้ๆ นางสอนทั้งวิชาคาถาอาคม และความรู้หลากหลาย ด้วยที่ชายหนุ่มเป็นคนฉลาด ไม่นานเขาก็จดจำได้หมด สมเป็นองค์ชายที่เพียบพร้อม ทั้งความรู้และความสามารถ นอกจากนี้ชายหนุ่มยังเต็มเปี่ยมเมตตา เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ด้วยที่รู้ภาษาสัตว์ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตร่วมกับสัตว์ป่าได้อย่างสงบดั่งญาติมิตร วันหนึ่ง ขณะนั่งใต้ต้นไทรใหญ่ เจ้าลิงดำ เพื่อนสนิทที่อยู่เคียงข้างมาตั้งแต่เด็ก ก็กระซิบขึ้นว่า
เจ้าเคยสงสัยไหมว่าเหตุใดในป่าใหญ่นี้ถึงมีเพียงเจ้ากับแม่ เพราะแม่ของเจ้าไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นนางพญางูขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งขุนเขานี้
คีรนัทนิ่งงัน ดวงตาสั่นไหว
ข้าถือกำเนิดจากงู หรือว่าข้าไม่ใช่คน
เจ้าลิงส่ายหน้า
เจ้าเป็นคน
คีรนัทเก็บความสงสัยไว้ในใจเนิ่นนาน จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจถามผู้เป็นแม่ตรงๆ
แม่ ข้าเกิดมาจากผู้ใด ข้าคือใครกันแน่
หญิงชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนดวงตาจะแปรเปลี่ยนเป็นสายตาของนางพญา นางพญางูเอ๋ยด้วยสายตาอ่อนโยน
เจ้าคือโอรสแห่งราชบัลลังก์ถูกส่งมาให้ข้ากลืนกินตามคำเสี่ยงทาย แต่ข้าเลือกจะเลี้ยงเจ้าไว้ เพราะเจ้าบริสุทธิ์ และข้าเองก็ทำตามประสงค์ของแม่เจ้า อยู่กับข้าเถิดลูกที่นี่คือบ้านของเจ้า
แต่คีรนัทกลับส่ายหน้าอย่างแน่วแน่
ข้าเป็นมนุษย์แม้ไม่มีใครต้องการ ข้าก็ขอเดินไปตามทางของตนเอง ไม่ใช่ในป่า แต่ในโลกที่ข้าเกิดมา
นางพญางูหลับตาลงช้าๆ ราวกับเข้าใจ ก่อนที่คีรนัทจะออกจากป่า นางพญางูได้นำสร้อยมณีสีแดงให้เขา
นี่คือเครื่องป้องกันเจ้าจากพยันตราย ขอเพียงเจ้ามีเมตตามณีนี้จะปกป้องเจ้า
คีรนัทลาจากแม่ด้วยหัวใจหนักอึ้ง และออกเดินทางสู่โลกมนุษย์ มีเจ้าลิงดำเพื่อนสนิทเดินเคียงข้างอยู่ไม่ห่าง ไม่นานนัก เขาก็มาถึงกระท่อมหลังหนึ่งกลางทาง สามีภรรยาวัยกลางคนตะโกนเรียกเขาอย่างใจดีให้มากินข้าว คีรนัทยิ้มและพยักหน้า ขอบคุณในน้ำใจ ในใจนึกว่า โลกมนุษย์ช่างอบอุ่นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่แม่เคยเตือนเลย แต่เพียงไม่นาน หลังจากลิ้มรสข้าวคำแรก สายตาของเขาก็เริ่มพร่ามัว ร่างกายอ่อนแรงก่อนจะหมดสติลงกับพื้น เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง เขาพบว่าถูกมัดไว้แน่น สร้อยมณีที่แม่ให้ก็หายไป สามีภรรยาคู่นั้นกำลังยืนหัวเราะเบาๆในเงามืด พวกเขาเอ่ยว่า
ได้ของดีอีกแล้ว ครั้งนี้จระเข้มันคงอิ่มแน่ เหมือนไอ้หนุ่มก่อนๆที่ผ่านมาไม่มีผิด
เสียงของคีรนัทก้องอยู่ในหัว นี่คือบทเรียนแรกของเขาในโลกมนุษย์ บทเรียนที่ไม่มีในป่า ไม่มีในตำรา และไม่มีคำเตือนใดเตรียมใจเขาได้เลย เมื่อสองสามีภรรยาโยนคีรนัทลงในบ่อจระเข้ ร่างของเขากระแทกผืนน้ำดังตูม ฝูงจระเข้หลายตัวเริ่มเคลื่อนไหวอย่างหิวกระหาย แต่ก่อนที่อันตรายจะถึงตัว คีรนัทหลับตาแน่น แล้วร่ายมนต์ที่แม่งูเคยสอน เสียงท่องถ้อยคำโบราณดังก้องในใจ น้ำในบ่อพลันสงบนิ่งลง เหล่าจระเข้หยุดนิ่งไม่ไหวติง ดวงตาทุกคู่เปลี่ยนจากความหิวเป็นความหวาดเกรง พวกมันไม่เพียงหยุด แต่กลับล้อมชายหนุ่มไว้ ปกป้องราวกับบุตรในอุทร คีรนัทลุกขึ้นจากน้ำอย่างสงบ ก่อนจะเหาะขึ้นมาด้วยคาถา มายืนเบื้องหน้าสองผัวเมียผู้ตกตะลึง เขายื่นมือออกสร้อยมณีก็ลอยกลับมาคล้องคออย่างช้าๆ จากนั้นจึงกล่าวเสียงเย็น
หากเจ้าคิดหลอกลวงผู้คนอีก ข้าจะสั่งให้จระเข้ที่พวกเจ้าเลี้ยงกลืน พวกเจ้าเสียเอง
ยังไม่ทันขาดคำ เจ้าจระเข้ตัวโตตวัดหางกระแทกน้ำเสียงดังเปรี้ยง ราวกับตอบรับคำขู่ของชายหนุ่ม สองสามีภรรยาหน้าซีด รีบหมอบกราบขอชีวิตทันที คีรนัทไม่พูดอะไรอีก เขาเพียงหันหลัง เดินจากไปอย่างสง่างาม โดยมีเจ้าลิงดำกระโดดตามมาติดๆ หลังเดินทางยาวไกลด้วยความเหนื่อยล้า คีรนัทเดินเข้าสู่แคว้นหนึ่งที่รกร้าง ไร้ผู้คน ไร้เสียงชีวิต ในกลางเมืองนั้น กลับมีสระน้ำใสสะอาด ล้อมด้วยดอกบัวบานนับร้อย กลิ่นหอมลอยอวนในอากาศ เย็นเยียบกว่าป่าที่เขาจากมา คีรนัทระวังตัว ก่อนก้มลงตักน้ำดื่มอย่างช้าๆ น้ำในสระมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนกลีบบัว เขาหันไปพูดกับเจ้าลิงดำ เจ้าลิงดำพยักหน้า แต่ไม่ยิ้มตาม คีรนัทข้าว่าที่นี่ไม่ธรรมดา ข้ารู้สึกถึงกลิ่นเวทมนต์เก่าแก่ ปกคลุมอยู่ทั่วเมืองนี้ แล้วมันก็ชี้ไปที่ดอกบัวดอกหนึ่ง ใหญ่กว่าดอกอื่น บานไม่สุด แม้แดดเช้าส่องมาเต็มบึง เจ้าดูดอกนั้นสิ ทำไมมันไม่ยอมบาน คีรนัทเพ่งมอง บางอย่างในใจเริ่มเต้นแปลกๆ เขารู้ทันทีว่าสระแห่งนี้ไม่ได้มีไว้เพียงดับกระหาย แต่ซ่อนบางสิ่งไว้ใต้กลีบบัวอันงดงาม เมื่อเพ่งมองดอกบัวประหลาด คีรณัฐรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง เขาถอดสร้อยมณีจากคอ วางไว้บนฝ่ามือ แล้วร่ายเวทตามที่นางพญางูเคยสอน แสงจากมณีส่องวาบสร้อยค่อยๆเปลี่ยนรูป กลายเป็นดาบวิเศษ งดงามราวแสงจันทร์ ดาบนั้นเบาในมือ เหมือนรู้ใจผู้ถือ ดังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คีรณัฐเงื้อดาบขึ้น แล้วฟันกลีบบัวดอกใหญ่เบื้องหน้าเพียงชั่วพริบตา ดอกบัวก็ค่อยๆคลี่บานออก เผยร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งนอนสงบนิ่งอยู่ภายใน นางงดงามอ่อนละมุน ผิวพรรณดั่งกลีบบัว ดวงตาใสราวสายน้ำ
ข้าชื่อว่าบุษบา ธิดาแห่งเมืองนี้ และข้ารอเจ้ามานาน
เสียงของนางนุ่มนวลแต่มั่นคง จากนั้นนางก็เล่าความจริงให้คีรณัฐฟัง
เจ้าชายกวีภพปรารถนาให้ข้าเป็นของเขา แต่ในกฎของแคว้น ข้าจักแต่งให้แก่ผู้เดียว ผู้ที่สามารถปลดข้าออกจากดอกบัววิเศษนี้ได้เท่านั้น และเจ้า คือผู้ที่ทำสำเร็จ ต่อจากนี้ ไม่ว่าเจ้าจะไปแห่งหนใด ข้าจะติดตามเจ้าไปทุกหนทุกแห่ง คีรณัฐ
โดยเป็นคู่บุพเพสันนิวาส ทั้งสองจึงตกลงใจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา ด้วยความรักและความผูกพันที่สืบเนื่องมาหลายภพชาติ แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน สายลับของเจ้าชายกวีภพได้รายงานว่ามีชายแปลกหน้าผู้หนึ่งสามารถตัดดอกบัววิเศษได้ และพระธิดาบุษบาที่หายไปจากเมืองมาเนิ่นนานได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง กวีภพฟังดังนั้นก็ถึงกับลุกจากบัลลังก์ในพระทัยปนเปกันทั้งความดีใจและความแค้น
นางกลับมา แต่กลับอยู่กับชายอื่น ข้าเฝ้ารอมาเนิ่นนาน แล้วชายผู้นั้นเป็นใครจึงกล้าชิงบุษบาไปจากข้า
ด้วยอารมณ์เดือดดาล เจ้าชายจึงมีรับสั่งแก่ทหารใกล้ชิดทันที แต่ไม่ว่าจะส่งทหารไปกี่ครั้ง พวกทหารก็ยังคงกลับมามือเปล่า ทำให้เจ้าชายกวีภพนั้นบันดาลโทสะ แล้วตรัสว่า
จงไปนำพระธิดากลับมา หากนางขัดขืนก็จงลากนางมาให้ถึง แต่หากพวกเจ้ากลับมาโดยไม่มีนาง ข้าจะสั่งตัดหัวพวกเจ้าทุกคน
เหล่าทหารได้ยินคำบัญชา ต่างก็หวาดหวั่น แต่ไม่กล้าขัดอาญา จึงออกเดินทางทันที ทว่าเมื่อเหล่าทหารกลับมามือเปล่าอีกครั้ง พระองค์ก็ไม่ได้ถามเหตุผลใดๆ กลับมีรับสั่งตัดหัวพวกเขาทันที เลือดไหลรินกลางลานวัง สร้างความหวาดหวั่นไปทั่วหมู่ทหารและข้าราชการ ไม่นานนัก เรื่องก็ถึงท่านเจ้าเมืองและพระมเหสี เจ้าเมืองเมื่อฟังจบก็ทรงเดือดดาลแทน พูดขึ้นว่า
ตั้งแต่เกิดจนโตข้าให้เจ้าทุกอย่างที่ใจต้องการ แล้วเหตุใดผู้เป็นลูกข้าผู้เป็นถึงองค์ชายถึงต้องมาเสียของรักให้กับคนธรรมดา
พระองค์มองเรื่องนี้เป็นการแย่งของรักของบุตร และเตรียมสนับสนุนการนำตัวบุษบากลับมาอย่างเต็มที่ แต่พระมเหสีกลับทรงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น
โอรสของหม่อมฉัน แม้จะเป็นเจ้าชาย แต่หากไปแย่งเมียชาวบ้านก็ผิดอยู่ดี สตรีผู้นั้นเลือกแล้ว และเขาไม่เลือกเจ้า จะฝืนด้วยอำนาจ ข่มด้วยบัลลังก์ เจ้าจะเหลืออะไร นอกจากความอับอาย หยุดเสียเถิด ก่อนที่เจ้าจะพังทั้งตัวเอง และแผ่นดินที่เจ้าจะต้องปกครอง
เมื่อเจ้าชายกวีภพไม่ฟังคำห้ามของใคร พระองค์จึงนำทัพทหารนับพัน ล้อมกระท่อมกลางป่าที่คิรณัฐและบุษบาพำนักอยู่ ทหารวางกำลังแน่นหนา จนพื้นดินสั่นสะเทือนด้วยเสียงฝีเท้า จากนั้นเจ้าชายกวีภพก็ควบม้าเข้ามา พระพักตร์เคร่งเครียด ดวงตาเต็มไปด้วยแรงปรารถนาและโทสะ
ชิงตัวบุษบา ฆ่าชายแปลกหน้านั่น
คีรณัฐยืนอยู่เบื้องหน้า กระบี่มณีอยู่ในมือ แต่สีหน้าเขาไม่แข็งกร้าว มีเพียงแววเศร้าในดวงตา
ช้าก่อนเจ้าชายกวีภพ ท่านคือผู้รอดจากการเสี่ยงทายเมื่อคราวยังเยาว์เหตุใดจึงทำตัวไม่สมดังองค์ชาย ทำร้ายผู้บริสุทธิ์แย่งเมียคนอื่น ข้าไม่อยากสู้กับท่าน เพราะเราคือพี่น้องสายเลือดเดียวกัน
กวีภพชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง
เจ้ารู้เรื่องนั้นได้อย่างไร เจ้าคือใครกันแน่
คีรณัฐสบตาอย่างหนักแน่น
ข้ากับบุษบาจะกลับไปกับท่าน เพื่อพบบิดาและมารดา แล้วท่านก็จะรู้ความจริงเอง
เมื่อทั้งสองพี่น้องคีรณัฐและเจ้าชายกวีภพเดินทางถึงวังหลวง ทุกสายตาในราชสำนักจับจ้องไปที่ชายหนุ่มกาลกินีผู้หายไปจากคำทำนายเมื่อวัยเยาว์ หน้าพระพักตร์ของท่านเจ้าเมืองและพระมเหสี คีรณัฐได้ก้มกราบแทบเบื้องพระบาทของทั้งสองผู้ให้กำเนิด จากนั้นเขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่การเสี่ยงทายณปากถ้ำ การถูกนางพญางูเลี้ยงดู จนถึงวันที่เขาเดินทางกลับมาโดยไร้ความแค้น เจ้าเมืองนิ่งฟังอยู่เนิ่นนาน ก่อนน้ำตาจะไหลริน
ข้าคือผู้สั่งให้บุตรตายด้วยมือของตัวเอง แต่ผู้ที่ข้าเคยกลัวว่าเป็นกาลกินี กลับเป็นผู้มีธรรมประจำใจ
พระองค์หันมองเจ้าชายกวีภพที่ยืนเงียบอยู่ข้างๆ พลางกล่าวเสียงเศร้า
ส่วนเจ้า บุตรอีกคนที่ข้าเลี้ยงมาด้วยความกลัวสูญเสีย ข้ากลับทำลายเจ้าด้วยความรักที่เกินพอดี ตามใจทุกอย่างไม่มองผิดชอบชั่วดี จนลืมว่าเจ้าคือว่าที่ราชามิใช่เด็กน้อยอีกต่อไป
แล้วท่านเจ้าเมืองก็หันหน้าไปยังเหล่าขุนนางและราษฎรที่เฝ้าดูอยู่ พร้อมกับคุกเข่าลงกับพื้นเบื้องหน้าพวกเขา
บัดนี้ข้าขอชดใช้ความผิดของตน ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง แต่ด้วยการก้มศีรษะแทนบัลลังก์ขออภัยต่อแผ่นดินที่เคยปล่อยให้ความกลัวครอบงำธรรม
เจ้าชายกวีภพยืนนิ่งราวกับถูกตรึงไว้ สายตาเห็นผู้เป็นบิดาผู้เคยยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดิน กลับลดตนลงเพื่อชดใช้ผิดแทนตนเอง หัวใจของกวีภพราวถูกแทงด้วยหอกแห่งสำนึก ดวงตาพลันร้อนเผา
เพราะข้าผู้เป็นโอรส กลับทำให้บิดาต้องมาหมอบกราบผู้คน
ความละอายแล่นเข้าเกาะกลางใจ เสียงของคิรณัฐที่กล่าวตักเตือนในป่า กลับมาในหูอีกครั้ง เสียงของแม่ที่เคยเตือนสติเรื่องความละอายของชายผู้แย่งภรรยาผู้อื่นก็ดังชัดขึ้น กวีภพทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าพระบิดา
เสด็จพ่อ หม่อมฉันผิดไปแล้ว ความรักที่หม่อมฉันมีต่อนางบุษบา กลับทำให้หม่อมฉันมืดบอดในใจ ยอมทำทุกอย่างแม้มิชอบด้วยธรรม
เขาหันไปยังคิรณัฐ
ข้าเคยริษยาในสิ่งที่เจ้าได้มา แต่บัดนี้ข้ารู้แล้วว่าเจ้าได้มันด้วยคุณธรรมไม่ใช่อำนาจ หากข้าเคยเป็นคนที่เลวที่สุด บัดนี้ข้าขอกลับใจ และขอใช้ชีวิตเพื่อเป็นชายที่พ่อจะไม่ต้องก้มหน้ารับผิดอีก
พระมเหสีเฝ้ามองลูกทั้งสองด้วยน้ำตา ขณะที่เจ้าเมืองค่อยๆลุกขึ้น พร้อมยื่นมือไปประคองลูกชาย
เมื่อเจ้ากลับใจ ทุกอย่างก็ยังไม่สายเกินแก้ไข
ในที่สุด สองพี่น้องคิรณัฐและกวีภพก็ได้เปิดใจกันอย่างแท้จริง อดีตอันเจ็บปวดถูกแปรเปลี่ยนเป็นบทเรียน และความขัดแย้ง กลับกลายเป็นสายใยแห่งสายเลือดที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม ทั้งสองได้ร่วมกันครองแคว้น ด้วยปัญญาและคุณธรรม กวีภพใช้ประสบการณ์จากความผิด พลิกเป็นความอ่อนน้อม คิรณัฐนำความเมตตาในใจมาเกื้อหนุนผู้ยากไร้ บ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบ ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็น ธรรมะแทนอำนาจ เมตตาแทนอาวุธ และนับแต่นั้นเป็นต้นมา แคว้นแห่งนั้นจึงเป็นที่รู้จักในนาม แผ่นดินที่สองพี่น้องร่วมสร้าง และสองหัวใจให้อภัยกัน